สวัสดีครับ ผม NineT พาเที่ยว channel นะ วันนี้ผมก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวนะฮะที่พัทยานะครับ เดี๋ยวเรามาชมวิวกันดีกว่าครับว่าความสวยงามระดับไหนนะฮะ นี่นะฮะ นะฮะ จุ๊บ พัทยาซิตี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะนะคะที่ผมเดินมาถ่ายนะครับ นี่นะคะนี่คือบรรยากาศนะคะ อันนี้ตึกน่ากำลังจะสร้างนะครับ ถ้าจะไปเที่ยวเกาะล้านก็ มาขึ้นเรือได้แถวนี้นะคะ นู่นนะคะที่ขึ้นเรือไปเกาะล้านอยู่ตรงนู้นนะครับ ไกลๆนะเดี๋ยวผมซูมให้นะครับ นี่นะคะศาลาเนี่ยนะครับ ถ้าเพื่อนจะซื้อบัตรไปที่เกาะล้านนะฮะก็คือมาซื้อที่ศาลานี้ฮะเสร็จแล้วก็เดิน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 นะฮะไปตามนี้นะฮะ ตามนี้นะฮะแล้วก็ไปขึ้นเรือนะฮะข้ามฟากทางนู้นนะฮะ ตอนนี้ผมไม่มั่นใจนะคะว่าราคาเรือเท่าไหร่นะฮะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ราคาคอมเมนต์มาได้นะฮะ แต่ก่อนผมไปครั้งล่าสุดอ่ะน่าจะสามสิบบาทนะครับก็คือเรือธรรมดาแต่ถ้าเรือสปีดโบ๊ทแล้วแต่ราคานะครับน่าจะเริ่มต้นที่สองร้อยขึ้นไปนะฮะ จนถึงสี่ร้อยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ นะเพราะว่าวันนี้ผมไม่ได้ข้ามเกาะล้านนะฮะผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวแค่นี้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ